ผู้หญิงถึงผู้หญิง
สนับสนุนโดยโอวัลตินซอยน้ำเต้าหู้ผง
กรี๊ด เข้ามาก็กรี๊ดกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องของเราในการสัมภาษณ์วันนี้นะคะ
ค่ะ
เข้ารอบไปแล้วน้องน้ำตาลเข้ารอบชุดราตรีนะคะหกคนสุดท้ายค่ะ
เย้ ดีใจจริงๆ
แรงโหวตของเราเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ส่วนชุดประจำชาตินะคะ เมียนมาได้ไปชุดที่หุ่นเชิดที่นางมาใหญ่เป็นฉากนี้
อา นี่ไง
ค่ะ
อาสมควรสมควรได้ไป
เลย ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ส่วนชุดราตรีของน้อ้ง
แต่ของเราก็ไม่แพ
ใช่
ของน้องน้ำตาลเนี่ยนะคะ เป็นชุดจากอาซาว่าสีดำค่ะ ได้แรงบันดาลใจจากฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ จุดเด่นอยู่ที่ลายปักไทยทั้งชุด เป็นการผสมผสานระหว่างแบบงานชุดฉลองพระองค์กับงานแบบตะวันตกนะคะ ซึ่งบ่งบอกความเป็นไทยในแบบสากลนั่นเอง ตอนนี้เมียนมายังดุกดิกอยู่นะคะในจุดนี้ได้รางวัลไปเลย
อา โอ้ แต่ก็ให้ดูสิ ยกฉากมาทั้งอันน่ะ นี่
ใช่
ค่ะ
ไง ๆ ๆ ชุดนี้สีดำ
Yes สวย
โอ้ย
นี่เขาก็ได้อธิบายเลยนะคะ ว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Queen of Thailand
ค่ะ
อืมยังมีความเป็นไทยมีสบงสบายเหมือนมีสบายมา
โอ้
ใช
เนาะ
่
ไหนดูซิรวมคะแนน
นี่มาดู
ระยิบระยับ
ยังไงคะ
คะแนนนะคะ จากที่เป็นคัดรอบชุดราตรีที่เหลือ หก คนสุดท้ายนี่นะคะเป็นคะแนนจากทั้งคณะกรรมการ
ค่ะ
แล้วก็จากโหวตทั่วโลกเลย
ค่ะ
ของคนไทยเข้ารอบเป็นคนที่ห้า
นี
อะฮะ
เอออันดับหนึ่งเนี่ยเป็นฝรั่งเศส
่
อันดับสองนะคะเป็นเคนยา อันดับสามโคลัมเบีย สี่ฟิลิปปินส์ และห้าไทย หกเฮติค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนไทยค่ะ
ลุ้นนะคะ โหวตกันค่ะ ทุกช่องทางอย่างที่บูมบทบอกไปนะคะ ทางเว็บไซต์ของเขานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันอีก สอง แอปพลิเคชันด้วยนะคะ
ใช
ก็
ค่ะ
่
สามารถดาวน์โหลดได้ แล้วก็หรือง่ายๆก็ Twitter Hashtag กันไป
ค่ะ
อืม
อืม อ่ะ คุณแม่
มาถึงแขกรับเชิญของเรากันบ้างดีกว่า ที่เมื่อกี้บอกไปวิธีการเลี้ยงลูกอย่างมีความสุข
เฮ้อ
ค่ะ
วันนี้มานั่งทั้งคุณแม่คุณลูกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยสวัสดีก่อนค่ะพี่นุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะลดาสวัสดีค่ะ
ะ
พี่นุ้ยสุจิราของเรา
ลดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
นั่นเอง
สวัสดีค่
กินอยู่
ค่ะ
ะ
ค่ะ
น้องลดากำลังรับทานอยู่
ค่ะ
ถามถึงน้องเลยพี่นุ้ยค่ะ
จ้ะ ลดาเลี้ยงเอง
เลี้ยงเอง เลี้ยงยากไหม
เลี้ยงยากไหมจริงๆนุ้ยเชื่อว่าลูกทุกคนน่ะคุณแม่ทุกคนเลี้ยงลูกเนี่ยก็จะรู้จุดว่าเออลูกเราจุดเนี้ยเขามีความยาก จุดเนี้ยมีความง่ายแต่ละคนคือไม่มีอะไรแบบว่าอู้ยากไปซะทุกอย่างไม่มีขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่มันก็จะมีบางจุดที่แบบว่า
อืม
ก็แม่ก็ต้องมองบนบ้างแบบ
อืมอืม
หรอ
เช่นไหนพี่ยกตัวอย่างได้ไหม
ช่วงอายุหรืออะไรยังไง
คือลดาเนี่ยเขาโชคโชคดีที่ลดาเป็นเด็กกินง่าย ไม่ต้อง
ค่ะ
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 ห่วงเรื่องกิน
ค่ะ
นี่ไงดูจากนี้ก็รู้แล้วเนี่ย
ใช่เขาจะกินง่าย
เชื่อเลยตั้งแต่มาเหยียบช่องยังไม่หยุดเคี้ยวเลยลูกสาว
หรอ
เอ๊ะเอ๊ะ
ใครอ่ะ
ยิ้มหวานสิคะ
ยิ้มหวาน
เอ๊ ปิ๊ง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 
เออปิ๊งปิ๊ง
โอ้ เก่งมาก
จังเลย
เออ ปิ๊ง
เรื่องเรื่องการสื่อสารเรื่องการกินไม่ต้องห่วงแต่เรื่องการนอน
ค่ะ
อา
เขาจะนอนค่อนข้างยากเอ่อต้อง
ค่ะ
อืม
ใช้เวลากล่อมมีเทคนิคในการกล่อมเนี่ยค่อนข้างเยอะอะไรอย่าง
ค่ะ
อื
เงี้ยค่ะ
ค่ะ
ม
ตอนนี้น้องกี่ขวบแล้วคะพี่นุ้ย
ตอนนี้ขวบห้าเดือนแล้วค่ะใกล้
ขวบห้าเดือน
ใช่จริงๆวันพุธนี้ก็น่าจะประมาณขวบหกเดือนแล้วขวบครึ่งแล้ว
อ่า
ใช่
ถือว่า
วิ่งเล่นก่อน
อาออกไปโบยบินเลยลูกเออ
ค่ะถือว่าซนไหมคะคุณพี่ ให้คะแนนลูกสาวสิ
ซนมะ
โซน
เออ
ซนค่ะ
อันนี้
โซน
น้าบูม confirm ค่ะ ขู่ด้วยแกล้งร้องไห้ด้วย
โซนโซน
จริงเห
โซน
เหรอ
ฉลาด
ใช่
รอ?
ซนเห
ใช่
มาก
รอ
เขามีความ acting ได้ดี
ค่ะ
เหมือนแม่น่าจะได้แม่
ดูสิ
ได้แม่มาเลย
เหรอ
คือมีความเป็นแม่มากระดาเนี่ย
ค่ะ
ทำไมอะคะ ยังไงคะ?
คือหน้าเนี่ยทุกอย่างเหมือนพ่อเนาะ
ใช
แต่แบบว่าแต่
่
inner นี่แม่มาก
ยังไงยังไงคำว่า
เหรอคะ?
inner
คือเขาก็จะเป็นแบบว่าเป็นคนมองแรงจะเป็นคนแบบว่า
อ๋อ
แกล้งร้องไห้
เออแกล้งร้องไห้จะเป็นคนแบบว่าเออชอบเลียนแบบชอบเลียนแบบระ
<chuckles> ค่ะ
อา
ดาอาม่าเดินยังไงอาม่าเออ
โอ๊ย
เอามือไขว้หลังอะไรอย่างเนี้ย
อาม่า
เป็นอาม่าเป็นอาม่า
<laughs>
นางจะเป็นอย่างนี้
แล้วล้อด้วยนะ
ถือว่าเรียนรู้เร็วในในในช่วงขวบห้าเดือนนะพี่นุ้ยนะ
ใช่
ใช่ใช่หมอก็บอกว่าแบบเขาเขาเป็นคนที่ <laughs> สื่อสารได้เร็วเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแม่เองเนี่ยคือด้วยความที่เราเลี้ยงเองแล้วเราให้เวลาเขาเต็มที่
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วแม่เป็นพิธีกรแม่คงพูดเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาคงมีคลังคำศัพท์ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรายิ่งพูดเขากับเขาเยอะๆให้เวลากับเขาเยอะๆเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาจะมีการเรียนรู้ค่อนข้างเร็วในเรื่องของการสื่อสาร
อื ม
ค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นคุณแม่ก็คือต้องสื่อสารกับลูกเยอะๆ บางคนบอกว่าไม่ก
ใช
คุย่บ่อย
ล้าสื่อสารเพราะลูกอาจจะไม่เข้าใจ
เอ้ยเข้าใจมาก
ใ
พูดให้
ๆค่ะ
จ
เนี่ยดูสิ
หมดเลย
บางที
เห็นไหมเขารู้เรื่องอ่ะดูคลิปสิ
ใช่บางทียังมียังมีแบบเฮ้ยนี่ทำไมลูกเราเข้าใจอ่ะ
เออ
อา
ยังงงเลยตัวเองยังงงเลยแบบเอ้ยเข้าใจแล้วเหรอแต่เขาเข้าใจ
ตกใจ
เข้าใจ เพราะฉะนั้นสื่อสารเลย
อ่าแต่เพียงแต่ว่าบางทีเขาอาจจะสื่อสารเป็นเป็นคำหรือพูดเป็นประโยคให้เราเข้าใจไม่ได้
ค่ะ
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 แต่คนเป็นแม่เนี่ยยิ่งถ้าเลี้ยงลูกเองถ้าอยู่กับลูกเนี่ยเราจะเข้าใจแล้วเราจะจับจังหวะอยู่ถูกว่านี่เธอต้องการอะไรนี่ลูกต้องการอย่างนี้ต้องการอย่างนี้อะไรเงี้ย
อา ค่ะ
ค่ะ
สัญชาตญาณของแม่เนี่ยเพิ่ง
ความเป็นแม่เนาะ
เพิ่งรู้ว่ามันมีจริงจริงนะแพท
นี่
นี่อีกสองอาทิตย์อีกสองอาทิตย์
อางั้น ต้องส่งต่อเลย
นับถอยหลังเลย
เออ
จุดที่มันยากและต้องให้กำลังใจน้องแพทเลย ในช่วงที่เลี้ยงลูกนี่คืออะไรมั่งคะ?
มันเหนื่อยคือมันเหนื่อยตรงที่ว่าเราไม่มีเวลานอน
ค่ะ
ค่ะ
คือเด็กเนี่ยโดยเฉพาะช่วงแรกเกิดเนี่ยเขาจะเขาจะเขาจะนอนทุกๆคือนอนแล้วก็ตื่นทุกๆสามชั่วโมง
จ้ะ
ค่ะ
และไอตอนที่เขานอนเนี่ยเราก็จะต้องแบบว่าดูแลอ๋อขอบคุณค่ะให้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 นะบูมให้นะบูม
เอาสกริปต์มาให้แม่เหรอลูก
ให้นะบูม
เออ
ไม่ให้นะบ
อ๋ออ๋อโอูเคโอ
ม
อา
เคให้แม่อ๋อ
เพราะนะบูมน่า
อาทิ้ง
ขอบคุณค่ะ
กลัว
ค่ะ
แต่บูมมีหนมนะ
คือ คือเขาคือ เราคือเราเพิ่งคลอดเราจะเสียเลือดเราจะเหนื่อย
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็ต้องปั๊มนมด้วยให้นมลูกด้วย
อา
ไหนจะดูแลลูกอึฉี่อีก
ค่ะ
อา
เวลานอนไม่พอเลยแพทเพราะฉะนั้นตอนนี้นอนเยอะๆ
โอเคตอนนี้เป็น
ค่ะ
สอง อาทิตย์นี้ต้องนอนเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงเหรอมันควรจะนอน นานแล้วนะ
ไม่ มันต้อง
ๆเหรอ
เอ่อ เอ่อตุนไว้ล่วงหน้าด้วย
เออ
ไม่ใช่แค่ สองอาทิตย์นี้
ใช่
หรือว่าหลับยาวเลย สอง อาทิตย์
แต่แพทบอกแพทนอนไม่ค่อยหลับบางทีใช่ไหม
ช่วงหลัง ๆ เนี่ยค่ะพี่นุ้ยเพราะว่าเหมือนน้อง
ทำไมอ่ะ
น้อง ต ค่อนข้างตัวใหญ่ที่คุณหมอบอก
อืม
เท่าที่เราไป
อืม
ไปดูน้อง ไปอัลตราซาวนด์มา
จ้ะอัลตราซาวด์
ใช่ แล้วน้องก็ถีบเยอะมาก
เพราะ
และทุกครั้งที่น้องถีบคือจังหวะดีมาก
อ่า
แรงเหมือนแบบว่าชอบแบบตึ้งตั้ง ๆ อย่างเงี้ย ถีบออกมา
สายซิ่งไง สายซิ่ง
แทบจะทะลุผนังท้องออกมาเลย อย่างเงี้ย
คือเพราะอะไรเพราะว่าช่วงที่แม่พักผ่อนเนี่ยเขาได้พลังงานเต็มๆ
อา
จะเห็นว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ยลูกจะไม่ค่อยดิ้น
อา
ค่ะ
ใช่
เพราะว่าพลังงานมันถูกใช้เราเนี่ยเป็นคนใช้อ่า
เราใช้อืม
ค่ะ
พอเราพักผ่อนเนี่ยลูกแบบได้ใช้พลังงานเต็มที่เขาก็เลยจะดิ้น
อ๋อดิ้น
เขาก็เลยบอกว่าทำไมแม่ต้องนอนเยอะๆเพื่อที่ว่าลูกเนี่ยจะได้พักผ่อนเขาจะได้เหมือนกับว่านอนเร็ว
ค่ะ
นอนเร อ
ค่ะ
เออได้เป็นเด็กที่แบบชอบนอนอะไรอย่างเงี้ยไม่
า
ค่ะ
ชอบตื่นอะไรประมาณเนี้ยอื
อ๋อ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนอนเลยได้ไหมคะ?
ม นอนเลยนอนเลยแพท
ยังค่ะทำงานก่อนค่ะ
ทำงานแป๊บนึงค่ะคุณแม่ถาม
ก่อน
ยังมีเวลาอยู่ค่ะ
ต่อ
แต่ว่าหลาย ๆ คนคุณแม่เนี่ยพอเริ่ม พอเริ่มตั้งครรภ์เนี่ย
จ้ะ
ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของระดับฮอร์โมนที่เปลี่ยน บางคนก็จะมีร้องไห้ง่ายซึม
อืม
เออ เซนซิ
อืม
เศร้า
ทีฟ
เซนซิทิฟ พี่นุ้ยมีไหมที่แบบช่วงไหนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแย่ที่สุดอาการแบบว่าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
อ่อนไหว
แย่ที่สุดเหรอ
อืม
แย่ที่สุดน่าจะเป็นหลังคลอด
เป็นยังไงบ้างคะ?
เป็น baby blue เป็นเป็นกลัวหกโมงเย็น
ฮะ
อ้าว ทำไมอะคะ?
อ้อ
ยังไงอะคะ?
กลัวฟ้ามืดฟ้าจะมืดแล้วอะกลัว
อันนั้นคือคลอดน้องออกมาแล้ว
ใช่คลอดมาแล้ว
ทำไม?
แล้วก็คือเป็นอยู่หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะ
มันอาการมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงพอฟ้าจะมืด
เป็นอยู่ประมาณสามสี่เดือนเนี่ยมัน มันเป็นเหมือนคนซึมเศร้า
ค่ะ
อ๋อ
คือทำให้เราพอเราเป็นแล้วเราเข้าใจคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะ
อืม
ค่ะ
ว่าเรารู้แหละว่าไออาการเนี้ยมันเป็นอาการผิดปกติแต่มัน
ค่ะ
ค่ะ
คุมไม่ได้
อาหมด
อืม
อ๋อ
มัน
แล้ว
พอ
เป็นยังไงบ้างคะ
คุม เอ้า
พอฟ้าจะมืดปั๊บ พี่จะเหมือนมีอาการเศร้ามาทันที
คือแบบเฮ้ยกลัวเออแบบกลัวแบบเฮ้ยกลัวความมืดกลัวว่ากลัวมันจะมืดแล้วแล้วกลัวเลี้ยงลูกไม่ได้ทั้งทั้งที่เราก็แบบเราก็รู้อยู่ว่าเอ้ยคนปกติทุกคนมันต้องเลี้ยงลูกได้
ค่ะ
อา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทำไมเรากลัว
อืม
มันเหมือนกับเหตุผลกับความเป็นจริงมัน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 ไม่
มันไม่ ไม่ไปได้เออ
มันไม่มามันไม่ไปด้วยการจิตใจเรากับกับเหตุผลที่มันเกิดขึ้นที่เราพยายามบอกตัวเองอ่ะมันไม่ยอมรับ
อืม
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 เป็นนานไหมพี่
เป็น
อุ้ยเป็นอยู่ สามสี่ เดือนนะ
โอ้โฮ
ก็
หมายถึงหลังคลอดแล้วเป็นเลยใช่ไหม?
ใช่หลังคลอดปุ๊บเป็นเลยก็
โอ้โฮ อย่างงี้อยู่ยาก
มัน
ร้องไห้ทุกวัน
ร้องไห้
อย่างเงี้ย
ร้องไห้ทุกวันใครมาแบบตอนนั้นคือคนที่เพิ่งคลอดแล้วคนมาเยี่ยมใหม่ๆอาจจะเห็นว่าเอ๊ะนุ้ยรู้สึกแปลกไปคือบางทีอาจจะไม่คุย
ค่ะ
ค่ะ
จะไม่คุยก็จะแบบจะเงียบๆนิ่งๆจะไม่คุยแล้วก็แบบว่าเราก็นั่งให้นมลูกแบบมืดๆอะไรอย่างเงี้ยคน
ค่ะ
ปิดไฟในห้องมืด
เดียว ปิดไฟในห้องมืด
ๆ
แล้วมัน หาย อยู่ ๆ มันหายเอง ก็หายเอง
หาหมอไหมพี่นุ้ย?
คือใช่ก็ก็ถามพอดีคุณหมอก็เผอิญว่าอยู่โรงพยาบาลค่อนข้างนาน
อา
แล้วคุณหมอก็คือเข้ามาแบบประกบว่าแบบเอ้ยรู้ว่าสภาพจิตใจเราเนี่ยมันมีฮอร์โมนมันเปลี่ยนแปลงมันเป็น baby blue
อื ม
ค่ะ
อา
คุณหมอก็แบบมาคุยทุกวัน
ค่ะ
ค่ะ
มาแบบว่าเฮ้ยให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเออให้กำลังใจเราแบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะแล้วที่ที่ดีขึ้นเพราะว่าเราต้องออกไปเจอแสงสว่าง
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้โรคซึมเศร้าเนี่ยมันจะแพ้พวกแสงสว่าง
อืม
ค่ะ
เออเราต้องแบบไปเจอแสงสว่างเยอะๆแบบเปิดหน้าต่างกว้างๆอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
ค่ะ
ยค่ะ
เหมือนผีเลยเนาะ พอ พอเจอแสงสว่างมันก็จะหาย
เออ
หาย
ไป
อะไรประมาณนั้น
เลย
เออ แต่คือ
ใช่
อันนี้คือพยายามอย่าอยู่คนเดียวถูกไหมคะคุณแม่?
โอ้ยมันน่ากลัวนะ
ค่ะ
มันน่ากลัวมันน่ากลัวคุณแม่อย่าอยู่คนเดียวแล้วก็ที่สำคัญคนสำคัญที่สุดคือคุณพ่อ
ใช
ค่ะ
่
คือคุณพ่อเองเนี่ยอาจจะมาช่วยดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มากแต่คุณพ่อจะต้องดูแลคุณแม่
ค่ะ
อา
ให้กำลังใจ
อา
คุณเบนซ์คะ
อ่า
เออ ดูแลแพทด้วย
กล้องไหนคะ
พูดเลยจริง
กล้องไหนคะ
Hello
กล้องไหนคะ
ฟังฟัง
ฟัง
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นยัง
ตื่นแล้ว
อา ตื่นแล้ว
อ่ะตื่นแล้วตื่นแล้วโอเค
ๆ แล้วคุณเบนอยู่ไหนคะ
อา
อยู่นี่อยู่นี่
ฟัง
ฟัง
ยังไงคะ
ฟัง
ฝากบอกไป
ฮัลโหล
ดูแล
ฟังสติลูก สติฟัง อ
อา
ดูแลแพทด้วย
า
ไม่ แต่อย่างอันนี้ถามแทนพี่แพทเลย
เออ
คือบางคนเนี่ยพอเวลาคลอดลูกมาแล้ว ก็เวลาจะแบ่งเวลาอย่างนี้อีก
นั่นน่ะสิ
สอง อาทิตย์จะคลอด ยังทำงานอยู่เลย
ค่ะ
แล้วถ้าคลอดออกมาแล้วจะแบ่งเวลา อย่างของพี่นุ้ยเองก็งานเยอะ
อืม
ตอนแรกตอนแรกบอกว่า
มาก
โอ้ พี่นุ้ยงานเยอะ
เออ ไม่รู้ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเห็นคนอื่นเขาสามเดือนเขาก็กลับมาทำงานแล้ว
อืม
อืม
บางคนเดือนนึงกลับมาทำงานเอ้ยโอเคเดี๋ยวงั้นรออ่ะลามากสุดสามเดือน
อา
ค่ะ
อืม
กลับมาสามเดือนแล้วเรารู้สึกว่าเรายังไม่เข้าที่เลยอะ
อะไรไม่เข้ามั่ง
อ๋อ
ลูกลูกเรายังไม่สามารถเอ๊ะเราจะทิ้ง
เรายังไม่ทิ้งเขาไม่ได้
เออเราจะ
ใช่
ใช่ไหม?
ค่ะ
ทิ้งลูกเราไว้ฝากไว้กับแม่เราแล้วเรา
ปล่อยไม่ได้ อืม
อา
ก็แวบมาทำงานแป๊บนึงได้เหรอ
ได้เหรอ?
ไม่ได้นะ
มันห่วง
ค่ะ
เออมันห่วงมันยังไม่ได้ได
ได้เหรอลูก ได้
้
ได
ลูกบอก
ได้ไหม้ คะ
ลูกบอกได้
ได้เห
ได้
ได
รอคะเอ้อ
ไหมคะ?
เออ
อะไรอย่างเงี้ยปาไปประมาณห้าเดือน
ให้ ไม่เอา
โอ้โฮ เกือบครึ่งปี
ใช่
ห้าเดือน
อืม
โอ้โฮ
ห้าเดือน
เออ
เออที่แบบที่อยู่กับเขาแบบเต็มๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ
ก็คือเลี้ยงเองไม่มีพี่เลี้ยง
เลี้ยงเองไม่มีพี่เลี้ยงถึงขนาดว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยไม่ได้แกะผมออกจากหัวเลยอ่ะ
ฮะ
มัดมัดผมไว้อย่างเงี้ยเป็นกระจุกอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยทั้งอาทิตย์
อืม
เออ การไม่มีพี่เลี้ยงนี่มันยากไหมคะพี่นุ้ย แบบเราต้องเลี้ยงเองทั้งหมดทุกอย่างเลยอะ
นุ้ยก็เคยทั้งเคยทั้งลองที่เคยลองมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า
อืม
ค่ะ
บางทีคือพอพอมีแล้วเนี่ยด้วยความที่เราเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียด
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเออถ้าเราไปเช็คอะไรบางอย่างแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราต้องกลับมาทำเหมือนเดิมเช่นเอ่อกรวยปั๊มนมเราอย่างเงี้ยเราไปเช็คแล้วมันยังมันอยู่เพราะว่านมแม่นมมนุษย์เนี่ยมันจะมันมาก
เออ อืม
เฮ้ยถ้ามันยังสกปรกอยู่แล้วเราจะโอเคกับลูกไหมลูกเราจะโอเคไหมเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องมาทำเองเมื่อถ้าเราต้อืงทำเองเราก็สู้ทำเองเลยดีกว่าแล้ว
อ ม
ค่ะ
ตอนแรกๆเนี่ยกลัวเหมือนกันอยากจะบอกสำหรับคุณแม่มือใหม่ด้วยนะว่าตอนแรกๆเป็นคนกลัวว่าเฮ้ยเนี่ยเราต้องมีพี่เลี้ยงเพื่อที่ว่าจะให้คนหนึ่งเนี่ยมาบอกซิว่าเราต้องทำอะไรยังไงยังไง
ค่ะ
อะฮะ
บ้างอ่า
อืม
แต่พอลองมีแล้วเนี่ยจริงๆแล้วทุกคนเดาเหมือนกันเลยปวดท้องเปล่า
อืม
อืม
หิวไหมเปียกก็เปล่าง่วงไหม
อืม อืม
ทำเหมือนเรา
ทำ
ไม่เห็นจะมีอะไร
เดาเหมือนกันมีสี่อย่าง
เดาเหมือนกัน
ค่ะ
เดาเหมือนกันแต่เราเองเนี่ยได้เปรียบเขาก็คือเรามีสัญชาตญาณของความเป็นแม่
ค่ะ
อะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยลองกัดฟันว่า เหนื่อยไม่ตาย
อืม
อืม
เพราะเราก็รู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยตลอดการทำงานเนี่ยเคยไม่นอนมาแล้วสองวันก็เคย
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงลูกเองเนี่ยไม่ได้นอนเนี่ยมันไม่ตายหรอก เรา
อืม
อืม
ต้องทำให้ได้สิ คือด้วยความที่เป็นมนุษย์แม่แล้วเนี่ยนุ้ยเชื่อว่ามันจะมีพลังพิเศษบางอย่าง
ค่ะ
ที่มันจะเป็นแรงฮึดว่าฉันต้องไม่ตายฉันต้องไม่
อา
อืม
ป่วยฉันต้องไม่ตายฉันต้องอยู่ได้เลี้ยงลูก แล้วพอพอก้าวข้ามผ่านในสิ่งที่มันมันคิดว่าเราเราคิดว่าเราทำไม่ได้แล้วเนี่ยเราลองทำเนี่ย
ค่ะ
นุ้ยรู้สึกว่านุ้ยภูมิใจนะ
ค่ะ
อืม
ที่ที่เราเลี้ยงเอง เพราะว่ารอยยิ้มแรกของเขาเราก็เป็นคนเห็น
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไปทำงานกลับมาแล้วก็แบบว่าเนี่ยเนี่ยคุณนุ้ยคุณนุ้ยเนี่ยน้องหัวเราะแล้วยิ้ม
อืม
ไม่
ไหนอ่ะ
เรายังไม่เห็นเลย
เห็น
เออ
เออ
มันไม่ใช่เรา
มันแค่ครั้งเดียว
โอ๊ยมาถูก
ที่เราเป็นคน
เนาะ
จังหวะมาก
เห็นน่ะอะไรอย่างเงี้
อื ม
หัวเราะสิลูก
ย
หัวเราะ หัวเราะ
ดีจัง
ไหนยิ้มหวานสิคะ
เออ
เลย
ไหนยิ้มหวานสิ
ยิ้มหวานยังไง
เอ
โอ้โฮเสียดายเวลา
อ
อือปะเนี่ยอืม
น้อยคุณแม่ แต่ที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวออกหลัง
ค่ะ
หลังรายการนี่ไปสัมภาษณ์กันโดยส่วนตัวเลยนะ
ได้
ค่ะ
ถึงเคล็ดลับ
เลย
เฮ้ยดีใช่
ต่างๆ แต่อีกเรื่องนึงเนี่ยดิฉันแนะนำให้คุณฝาก
อะไรคะคุณ
ฝากเลยเพราะลูกคุณจะออกแล้ว
ก็นี่ไง
เนี่ยที่หยิบมาเนี่ยลูก
เมื่อกี้ไง
เออ
ลดา
ลูกรู้งานมาก
ลูกรู้งานลูกปล่อยคิวมาเรื่องโรงเรียนค่ะ
อะไรคะตอนนั้น
โอ้โ
พี่นุ้ย
เออ
หรักมากคือ
ลดาหยิบมาให้อะ
คือตอน <laughs> ใช่เธอเธอทำตัวเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีมาก
ใช่เออที่มายัง
เออ ๆ
เออ
ไงคะพี่นุ้ยที่เปิดโรงเรียนนี้
คือที่เปิดโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเอ่อทางคุณแม่ของปอนเนี่ยค่ะอาจารย์มาริกาธรรมวัฒนะเนี่ยหลายๆ
ค่ะ
ค่ะ
คน
ค่ะ
บอกว่านึกว่าอาจารย์มาริกาเนี่ยเป็นอาจารย์สอนอาหารจริงๆ
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คุณแม่เนี่ยเรียนเรื่องพัฒนาการเด็กเล็กมา
อา
ค่ะ
แล้วคุณแม่เนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนสาธิตเกษตร
อืม
โรงเรียนบูม
ค่ะ
ใช่ ฝั่งอินเตอร์ด้วย
อ่า ใช่แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งสาธิตเกษตรอินเตอร์
อืม ค่ะ
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นคราวนี้บังเอิญเนี่ยตอนตอนที่ตั้งท้องเนี่ยก็คิดว่าเออลดาเนี่ยจะต้องไปเรียนที่สาธิตเกษตรแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
อะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแต่เผอิญว่าพอใกล้ๆคลอดเนี่ยเอออาจารย์ที่เป็นผู้อำนวยการเนี่ยเกษียณพอดี
อืม
ค่ะ
อ๋อ
พอเกษียณแล้วเนี่ยเราจะปล่อยให้อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่
มีความสามารถเนาะอืม
ที่มีความสามารถท่านท่านท่านไปอยู่เฉยๆเนี่ยก็คงจะไม่ถูกเนาะ
ค่ะ
อะฮะ
ค่ะ
ท่านก็เลยจริงๆท่านเองกับคุณแม่ปอนเองเนี่ยหรือคุณย่าของน้องลดาเนี่ยก็เลยบอกว่างั้นคุณแม่มีที่อยู่ตรงปทุม
อา
ค่ะ
ค่ะ
งั้นเอามาเปิดโรงเรียนไหม
ค่ะ
อ่
อืม
อ้อ
า อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ว่ามาเปิดโรงเรียนให้ให้
ค่ะ
อ๋อแล้วที่
เนี่ยเป็น ทีเอ เอส Thai International School
ก็เลยกลายแต่
ค่ะ
อืม
จริง ๆ มันเป็นที่มาอย่างงี้ แต่ตอนที่เราอ่านข่าวเราเข้าใจว่า โอ้ ตายแล้วน้องโชคดี
เออ
จะเข้าโรงเรียนแล้ว คุณย่าเลยเปิดโรงเรียนให้เลย
ขนาดนั้นมันก็คงจะไม่ใช่ใครจะเปิดให้เรียนแล้วดาเรียนคนเดียวเลยเหรอลูกสามสิบไร่ก็ไม่
ใช่ตามข่าวที่ออกนะ
ก็นี่ไงสามสิบ
ได้ ไง
ไร่ก็งง ก็ข่าวก็บอกว่า คุณย่า
ค่ะ
ลงทุนเปิดโรงเรียนให้หลานรัก
อย่างงั้น
เออทุ่มเป็นพันล้าน
เราก็
เออ
เฮ้ย มันเลิศขนาดนั้นเลยดิ
ค่ะ
เยี่ยมยอดเลยจริง ๆ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเป็นความบังเอิญ
ค่ะ
แบบอ๋อ
มากกว่า
อืม
ค่ะ
แต่สิ่งที่บอกว่าเอ่อทำให้หลานก็คือว่าเตรียมคณาจารย์ทุกอย่างเนี่ยวางพื้นฐานหรือว่าเลือก facility ทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับให้หลานเพราะฉะนั้นเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ
อา
ค่ะ
ค่ะ
ลูกหลานของเราอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นทุกคนที่มาเรียนเนี่ยก็จะได้สิ่งที่ดีที่สุดเหมือนกัน
ใช่
ใช่ค่ะ
รายละเอียดหลักสูตรต่าง ๆ เป็นยังไงบ้างคะ?
นี่ค่ะ กำลังจะมีลูกพอดี ยัง นี่รายละเอียดหลักสูตรต่างๆ
บูมจะมีลูกแล้วเหรอ
อีกนานเลยค่ะ ไม่แต่ว่าเห็นเห็นเอ่อผู้ก่อตั้งหลายๆคนคือเป็นอาจารย์ที่แบบว่าอยู่โรงเรียนบูมมาตลอด
ของบูมฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของคุณภาพคือไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
อื
ค่ะ
ดูคุณภาพสิคะ
ม
เอ
เน่
เอ
อ
เออเป็นบูมเหรอ
อุ๊ยตายแล้วเป็นบูม
งั้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่โทรหาอาจารย์ใหญ่แป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่ค่ะ
อาจารย์ติดมายังไงอะคะ
เป็นอย่างนี้เอ่อเอาคนน่าเชื่อถือกว่านี้ไหมใครดีล่ะ
ใช่
แพนเค้ก
อันนี้เป็นการพูดคุยกันอย่างสนุกสนานมากสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ได้รู้ไปแล้วว่าวิธีการเลี้ยงลูกอย่างมีความสุข ดูทุกวันนี้ถึงแม้พี่นุ้ยจะบอกเลยว่าเหนื่อย
ค่ะ
แต่ก็มีความสุขมากด้วยความเป็นแม่
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูก็เอาพี่นุ้ยเอาแบบอย่างบาง
ใช่
ใช
อย่างที่พี่นุ้ยบอกเคล็ด่ลับมาเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะคะ
ใช
วันนี้ขอบคุณพี่นุ้ย
่
สุจิรามากๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว
ในวงเล็บหนูจองให้ลูกเลยที่โรงเรียนดีไหม
วันนี้สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่
บายบายก่อนค่ะ
สวัสดี
ะ
บายบาย
ค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ ไปแล้ว
แกล้งร้องไห้ด้วยเมื่อกี้
เอาละค่ะช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะคะกับผลการประกวด Miss Universe ค่ะ
ผู้หญิงถึงผู้หญิง